คำเตือน คลิปนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาไม่เหมาะสม วิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม
สวัสดีครับทุกคนมาติดตามโปรแกรมฟุตบอลนะครับค่ำคืนนี้วันอาทิตย์ที่ 22 สิงหาคม 2564 ครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยมี 3 คู่ที่น่าสนใจนะครับตั้งแต่ 2 ทุ่มเลยครับเซาท์แฮมป์ตันเจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ วูฟเจอกับสเปอร์นะฮะแล้วก็คู่เอกประจำค่ำคืนนี้ก็จะเป็นอาร์เซนอลเจอกับเชลซีนะ2ทีมใหญ่ตอน 4 ทุ่มครึ่งนะฮะนอกจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วครับทุกคนยังมีกันโชเซเรียอาอิตาลีด้วยนะครับวันนี้มีหลายคู่เลยนะน่าสนใจมากนะครับลาลิก้าสเปนนะฮะก็มีคิวทำการแข่งขันเหมือนกันนะครับเพื่อนเลือกลุ้นเลือกเชียร์กันได้นะฮะเช่นเดียวกับฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับตามเช็คหน้าโปรแกรมเลยนะครับวันนี้มีเกมบาเยิร์นมิวนิกเจอโคโรนด้วยนะตอน 4 ทุ่มครึ่งนี้อาจจะเป็น เขาเรียก พระป่าก็ได้นะสำหรับค่ำคืนนี้นะครับแหมทีมพระป่าดูว่าเพื่อนๆจะไปกันเยอะหรือเปล่าสำหรับการเชียร์บาเยิร์นมิวนิกนะครับส่วนลีกฝรั่งเศสนะครับลียงนะเตะค่อนข้างไวเลยนะครับแล้วก็ ยังมีหลายๆคู่ที่น่าสนใจนะครับดึกๆก็จะเป็นนิสกับมาร์เซย์นะนอกจากนี้ก็เป็นลีกเล็กๆลีกรองๆนะที่เปิดให้ได้ลุ้นให้ได้เชียร์กันสำหรับคืนวันอาทิตย์แบบนี้สุดสัปดาห์นะครับฟุตบอลเยอะอยู่แล้วนะครับไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรทีนี้นะครับมาดูคู่ทีเด็ดบวก10ก่อนนะครับผมก็เลือกเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่ระหว่างอาร์เซนอลเจอกับเชลซีนะครับคู่นี้เลยนะฮะคิกออฟตอน 4 ทุ่มครึ่งเวลากำลังดีครับนี่ฮะ ก็ rate ที่เปิดออกมานะครับทุกคนนะครับปรากฏว่าเป็นเชลซีที่ดูดีกว่านะครับเขาให้เชลซีเนี่ยเหนือกว่าอาร์เซนอลอยู่ครึ่งลูกบังคับชนะ rate จ่ายอยู่ที่ 0.89 นะครับแต่ถ้า rate เนี้ยเชียร์อาร์เซนอลเนี่ยจ่ายเต็มนะครับก็ยั่วๆเหมือนกันนะครับว่าให้มีความลังเลว่าเฮ้ยจะไปเชลซีดีหรือจะไปอาร์เซนอลดีเดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับว่าทำไมทีนี้นะครับมาดูอีก rate นึงก็คือเชลซีเหนือกว่าครึ่งควบลูกอันนี้นี่ เป็นกำแพงที่สูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับก็เชลซีจะจ่ายเต็มนะครับแล้วก็อีกหนึ่ง rate นะครับก็คือเชลซีต่อปอนะต่อเสมอควบครึ่งนะครับส่วนอีกหนึ่ง rate อันนี้เป็นโอเวอร์จัดเลยนะครับเชลซีไปลูกหนึ่งเลยนะฮะต่อลูกหนึ่งครับบังคับมีเม็ด2จ่ายเต็มอันนี้ก็เปิดมายั่วๆสำหรับแฟนที่มองว่าอาร์เซนอลไม่น่าจะสู้เชลซีได้สำหรับเกมคืนนี้นะครับ ส่วนสกอร์โอเวอร์ครับทุกคนเปิดออกมาให้ได้ลุ้นกันอยู่เนี่ย4 rate ด้วยกันนะครับก็มี2ลูกควบ2ลูกครึ่ง2ลูกครึ่ง2ลูกและก็2ลูกครึ่งควบ3เอาง่ายๆทั้ง4แบบเนี่ย4 rate ที่เปิดมาให้ได้ลุ้นกันเนี่ยสกอร์ยิงเยอะทั้ง2ทีมรวมกันนะครับก็ต้องลุ้นถึง3ประตูขึ้นไปนะถึงจะได้เฮนะอ่ะก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับส่วนถ้าเชียร์อาร์เซนอลชนะเนี่ยจ่าย 4.40 เชียร์เชลซีชนะจ่าย 1.88 โหต่างกันเยอะนะครับเนี่ยแล้วก็มุมเสมอจ่ายที่ 3.45 แล้วก็ตรงนี้เป็นสกอร์เลขคี่เลขคู่นะครับเลขคี่จ่ายเต็มเลขคู่จ่าย 0.91 ก็เปิดเป็นทางเลือกให้กับทุกคนได้ลุ้นกันนะครับ อ่ะอันนั้นคือ90นาทีทุกคนทีนี้มาดู45นาทีกันหน่อยนะครับก็เปิดให้เชลซีต่อปอนะครับเสมอครบครึ่งจ่ายเต็มด้วยนี่ฮะแล้วก็บังคับชนะฝั่งเชลซีจ่ายเต็มเหมือนกันนะครับ45นาทีแรกแล้วก็เลทเสมอเลทนี้จ่ายเต็มฝั่งอาร์เซนอลนะส่วนเชลซีจ่าย 0.46 นะครับอันนี้คือครึ่งแรกนะครับทุกคนแล้วก็สกอร์สูงครึ่งแรกมีเหมือนกันนะครับมี1ประตูนะฮะแล้วก็มีครึ่งควบลูกแล้วก็อีก1เลทก็คือ1ลูกควบ1ลูกครึ่งนะครับอันนี้คือสกอร์สูงนะครับ แล้วก็เชียร์อาร์เซนอลชนะครึ่งแรกจ่าย 4.50 เชียร์เชลซีจ่าย 2.52 แล้วก็มุมเสมอจ่ายอยู่ที่ 2.17 นะครับอันนี้คือเลทที่เปิดออกมานะครับทีนี้ทุกคนมาดูตรงนี้ก่อนนะครับผลงานในช่วงที่ผ่านมาโดยเฉพาะเกมแรกอาร์เซนอลบุกไปแพ้น้องใหม่อย่างเบรนท์ฟอร์ด0-2นะครับผลงานย่ำแย่มากนะครับแล้วก็ช่วงอุ่นเครื่องในช่วงที่ผ่านมาก็ไม่ดีเลยนะครับทีมของมิเกลอาร์เตต้านี่แพ้รัวๆเลยนะครับมีเสมอเรนเจอร์ 2-2 นะครับแต่ว่านอกจากนั้นก็ผลงานไม่ดีจริงๆนะอาร์เซนอลชุดนี้เนี่ย ส่วนเชลซีเนี่ยอ๋อพวกเขานี่ถือว่าฟอร์มยอดเยี่ยมมากนะครับ มั่นใจตั้งแต่ได้แชมป์ยูฟ่าซูเปอร์คัพนะชนะจุดโทษบียาร์เรอัลแล้วก็เกมเปิดหัวก็ถล่มคริสตัลพาเลซมา 3-0 ฟอร์มดีนะครับเทียบแค่ฟอร์มเนี่ยมันสวนทางกันชัดเจนนะครับแล้วก็เรื่องของตัวเจ็บอะไรแบบนี้นะของอาร์เซนอลยังมีปัญหาอยู่นะครับ กองหลังอย่างกาเบรียลมาการเยสนะครับแล้วก็เอ็นเคเทียรวมไปถึงโทมัสปาเตยังเจ็บอยู่ส่วนของเชลซีก็มีคริสเตียนพูลิซิชแหละที่มีติดโควิดนะครับ กองเต้นะฮะมีตามข่าวบอกเนี่ยเจ็บลูกากูด้วยอาจจะยังไม่พร้อมอะไรแบบนี้นะครับ อ่ะแต่ว่าทีเนี้ยทุกคนนะครับจากเรทที่เปิดออกมานะฮะแน่นอนทุกคนอาจจะมองว่าเชลซีดูดีกว่าชัดเจนนะครับแต่ผมมองว่าเกมนี้อาร์เซนอลเล่นในบ้านแล้วก็ผมว่ามันต้องมีพลังอะไรบางอย่างนะแล้วก็ปีนี้ได้เล่นในบ้านได้เล่นต่อหน้าแฟนบอลละนะครับจากเรทที่เปิดออกมาให้บังคับเชลซีชนะเลย ผมว่ามันเป็นเรทที่ค่อนข้างแพงไปนิดนึงผมเชื่อว่าอาร์เซนอลดีพอจะไม่แพ้เชลซีในเกมนี้แล้วน่าจะยื้อเอาแต้มจากเชลซีได้เล่นในบ้านแบบนี้น่าวัดใจครับเพราะฉะนั้นทีเด็ดบวก10ของผมให้เลือกเชียร์ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลครับ และอย่าลืมนะครับทุกคนลังเลมีแต่สูญเสียกลัวหรือกล้ามันอยู่ที่คุณตัดสินใจครับ